สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม ปี 2025 ขอพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 2 เพราะฉะนั้นในเมื่อมีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์ มีการปลอบโยนจากความรัก มีการสามัคคีธรรมกันจากพระวิญญาณ และมีความเห็นใจกัน และความเมตตากรุณา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกัน พระคัมภีร์ในเช้านี้นะคะจากเปาโลเป็นผู้เขียนหนุนใจพี่น้องฟิลิปปี ให้มีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า มีชีวิตที่ถ่อมใจเหมือนพระเยซูนะคะ ก็ได้พูดถึง พระเยซู เป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับ พระบิดานะคะ โดย ชีวิตของพระองค์ ที่บนไม้กางเขน และ พระเยซูซื้อ เราออกจากความบาปด้วย เลือดของพระเยซูนะคะ เราได้เห็นถึง ได้พูดถึงว่า ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเนี่ย มีความสัมพันธ์กับพระคริสต์นะคะ เมื่อเราเชื่อในพระเยซู ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องมีประสบการณ์กับพระเจ้า ในด้านของพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า แห่งความชูใจก็คือเป็นพระเจ้าที่ให้กำลังใจ พระเจ้าอาจจะไม่ได้มา เหมือนในคลิปที่เราได้ดูนะคะ พระเจ้าใช้คนของพระเจ้า หนุนใจหรือให้กำลังใจเรานะคะ พระเจ้าสามารถใช้ทุกคนได้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรานะคะ และ ไม่เพียงแค่นั้นพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่ปลอบโยนด้วยความรัก เป็นพระเจ้าที่เข้าใจ และรู้จัก เราเป็นอย่างดีนะคะ และ ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า เราได้รับการคืนดีจากพระบิดาแล้ว ผ่านพระเยซูคริสต์ที่เป็นคนกลาง เราสามารถที่จะสามัคคีธรรมหรือเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ กับพระเจ้าได้สม่ำเสมอ และเราสามารถที่จะ อธิษฐานกับพระเจ้าได้ ทุกวินาทีนะคะ ของพระเจ้าที่จะนำเราเพียงแค่เราจะ ทำตาม ที่พระคัมภีร์หนุนใจเรานะคะ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะเราก็จะมี ความเห็นอกเห็นใจกันและความเมตตากรุณานะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลก็ขอให้ พี่น้องทุกคนนะคะรวมถึง วันนี้ในยุคสมัยของเราด้วยก็คือ ทำด้วยความยินดี ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกัน นะคะก็คือ เมื่อเราเห็นคนที่อ่อนแอเราก็ยินดีที่จะ ให้กำลังใจกันและกัน นะคะมีความรักอย่างเดียวกันเมื่อเราเห็นคนที่ลำบากกว่า เราก็ช่วยตามกำลังที่เรามีเพื่อที่เขาจะสามารถกลับ ตั้งตัวใหม่ได้นะคะการช่วยเหลือเราจะไม่คิดว่า เป็น บุญคุณนะคะก็คือหมายถึงฉันช่วยเธอเธอต้องช่วยฉันในวันหน้าเราจะไม่คิดแบบนี้นะคะเราช่วยด้วยความรักเราช่วยด้วยความยินดี เพื่อให้เขาที่จะ สามารถที่ จะ กลับตั้งตัวใหม่เพื่อที่จะเริ่มต้น เดินไปกับพระเจ้าต่อไปได้นะคะ และมีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกัน คนที่ เลียนแบบพระเจ้า เลียนแบบพระเยซูคริสต์ที่เป็นตัวอย่างให้แล้วนะคะ ก็จะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเราเห็นคนที่ ถูกกระทำนะคะก็คือถูกทำร้าย เราก็จะมีใจที่แบบ อยากจะปกป้องอยากจะช่วยเขาให้พ้นจาก ความทุกข์ตรงนั้นนะคะ เราอาจจะ ทำไม่ได้เท่ากับที่พระเยซูทำนะคะแต่เราก็เรียนรู้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละอย่างทีละอย่าง นะคะ ที่เราจะสามารถที่จะเลียนแบบ ที่เราจะมีชีวิตยิ่งอยู่ เราก็จะยิ่ง เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเพื่อที่เราจะสำแดง ความรักของพระเยซูผ่านชีวิตของเรานะคะเมื่อเรา ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงและก็อยากจะ มีชีวิตหรือเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยพี่น้องนะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้ว เราอย่าลืมที่จะเป็นพยานเป็นพระพรให้กับผู้อื่นนะคะผ่านประสบการณ์การช่วยเหลือของพระเจ้านะคะ ค่ะ ก็อยากจะ ให้พี่น้องนะคะคิดถึงและตระหนักอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงเฝ้าดูเราอยู่นะคะ ในสดุดีได้บอกว่าพระเจ้าของเราจะไม่เคลิ้มหลับ พระเจ้าของเราจะเฝ้าดู คนที่ฉลาดก็คือแสวงหาพระเจ้านะคะ คนฉลาดก็คือคนที่แสวงหาพระเจ้านะคะ ขอให้ชีวิต การติดตามพระเจ้าของเรานะคะ ยำเกรงพระเจ้า แม้มนุษย์ไม่เห็น ตระหนักเสมอว่า คิดเสมอว่าพระเจ้า ทรงเฝ้าดูเราอยู่ และร่างกายของเราก็เป็นวิหารของพระเจ้านะคะ หมายถึงว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ สำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูนะคะ ขอพระเจ้าที่จะ นำที่เราจะมีความคิด ความรัก มีจิตใจ และมีเป้าหมายเดียวกัน เหมือนที่พระเยซูคริสต์ที่เชื่อฟังพระบิดา เหมือนที่พระเยซูคริสต์ที่ ทำตาม พระทัยก็คืองานที่พระบิดามอบให้อย่างสำเร็จแล้วนะคะ ขอพระเจ้าที่จะ เมตตาช่วยที่เราก็จะมีกำลังที่มาจากพระเจ้า ที่เราจะทำในสิ่งที่ดีเพื่อ ให้ผู้อื่น ได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ถ้าเราไม่ทำผู้อื่นก็จะไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้นะคะ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งไม่มีใครเคยเห็นนะคะ แต่เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าแล้ว เราเชื่อว่า พระเจ้ามีจริง เพราะ ประสบการณ์การช่วยเหลือการช่วยกู้ของพระเจ้าที่เรามีนั่นเองนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำไม่ว่าจะเป็นเด็กจนถึงผู้สูงวัยหรือผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ ให้เราตระหนักเสมอ ว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระเจ้าทรงเฝ้าดูเราอยู่ ไม่ว่าเราจะ ทำสิ่งใดอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้า ร้องหา ร้องเรียกพระเจ้า ปรึกษาพระองค์ได้เสมอนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องทุกคน ขอให้ชีวิตประจำวันของเรามีพระเจ้าอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ เราหาพระเจ้าในตอนที่เรา เจอความยากลำบากเท่านั้นนะคะ ขอให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าที่หนุนใจ ให้เราที่จะ ตื่นจากหลับที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ เตรียมความพร้อม ในด้านของ ความคิด ความรัก จิตใจและเป้าหมายของเราที่จะ เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ที่เราจะยินดีเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เพื่อที่พระเจ้า จะใช้เราได้มากขึ้น เพื่อที่เราจะเตรียมชีวิตของเรา ที่เราเองก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิต พระเจ้าคะ ด้วยกำลังของเรา เราไม่สามารถทำได้ตลอด เพราะเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราจึงต้องการพระเยซูพระผู้ช่วยที่เป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเรา เพื่อที่ ให้ผู้คน ได้สัมผัส ความรักของพระเจ้าผ่าน ชีวิตของเรา อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างในด้านของการเชื่อฟัง ที่สุดยอด เมื่อพระเยซูผ่านได้แล้ว เราเชื่อว่าพระเยซูสามารถช่วย พวกเราที่เชื่อในพระองค์ได้ด้วยเหมือนกัน อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ไม่อาจมีคำใด ที่ข้าจะพูดไป บอกความเจ็บปวดในใจ ที่ข้ามี อ้อนวอนไม่เป็นคำ จมอยู่ในน้ำตา รอคอยพระองค์เยียวยา รักษาใจ แม้ต้องเผชิญเรื่องราวมากมาย แต่ว่าข้าจะร้องเพลงขอบพระคุณเสมอไป พระเจ้าทรงประคองข้าไว้ฟื้นจิตใจเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ ทรงเป็นความหวังในวันที่ไม่มีแสงไฟ มีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญไม่ว่าร้ายดีสักเท่าไร พระองค์เป็นหนทางและจุดหมายพระองค์ทรงเป็นชีวิต พึ่งพาในพระองค์ ปราการที่ลี้ภัย ไม่มีความรักใดๆเหมือนพระองค์ ข้ายังคงเดินตาม ไม่ว่าเจออะไร เพราะข้าเชื่อและวางใจ พระสัญญาแม้โลกจะทำให้ข้าท้อใจ แต่ว่าข้าจะร้องเพลงขอบพระคุณตลอดไป พระเจ้าทรงประคองข้าไว้ ฟื้นจิตใจเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ ทรงเป็นความหวังในวันที่ไม่มีแสงไฟ มีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญไม่ว่าร้ายดีสักเท่าไร พระองค์เป็นหนทางและจุดหมาย พระองค์ทรงเป็นชีวิต พระเจ้าทรงประคองข้าไว้ ฟื้นจิตใจเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ ทรงเป็นความหวังในวันที่ไม่มีแสงไฟ มีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญไม่ว่าร้ายดีสักเท่าไร พระองค์เป็นหนทางและจุดหมาย พระองค์เป็นหนทางและจุดหมาย พระองค์ทรงเป็นชีวิต